สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ โฟร์ Heart for You รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปท่องโลกสาธารณสุขกับผมบรรพตแก้วสว่าง คุณผู้ชมครับ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านเขาหัวช้าง เป็นหนึ่งในรพสตที่ขึ้นชื่อว่ามีระบบอสมที่เข้มแข็งทว่าอสมที่นี่มีสัดส่วนของผู้หญิงมากกว่าผู้ชายถึงกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนบริบทที่แตกต่างที่ว่านี้จะมีความโดดเด่นหรือว่ามีความปัญหาอุปสรรคอย่างไร เดี๋ยวเราไปติดตามสอบถามจากพี่เมตตาชูเสนกันครับ สวัสดีครับพี่เมตตาครับ
สวัสดีค่ะ
พี่เมตตาครับทำไมอสมของรพสตบ้านเขาหัวช้างถึงมีผู้หญิงมากกว่าผู้ชายครับ
เพราะว่าผู้หญิงส่วนมากจะรับผิดชอบในหน้าที่มากกว่าผู้ชายผู้ชายอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็ตอนตอนแรกก็มีผู้ชายอยู่ประมาณแปดคนนะคะ แล้วตอนหลังเมื่อเมื่อผู้ชายเมื่อผู้หญิงที่ภรรยาเขามาเอ่อ เอ่อ แทนผู้ผู้เป็นสามีอะคะ
ครับ
แสดงว่าผู้หญิงรับผิดผิดชอบหน้าที่ได้มากกว่าผู้ชาย เลยให้ผู้หญิงมาตรงนี้มากกว่าผู้ชายค่ะ
อืม อ๋อครับแล้วแล้วการทำงานระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายนี่มีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนครับสำหรับหน้าที่อสมครับ
ค่ะ มีมีการแตกต่างนะคะ สมมุติสมไม่ต้องสมมุติเอาจริงเลยนะคะเพราะว่าในในในปัญหาของชุมชนในในหมู่บ้านหรือในพื้นที่นะคะ
ครับ
ส่วนมากผู้หญิงก็ทำหน้าที่ มากกว่าผู้ชายผู้ชายอยู่แล้ว แล้วก็ ผู้หญิงเมื่อเมื่อเทียบกับผู้ชาย ผู้หญิงส่วนมากจะดูแลทั้งทั้งสามีแล้วก็งานบ้านงานเรือน แล้วก็เลยเลยทางทางตัวตัวพี่ที่ได้เป็นประธานตรงนี้นะคะ เลยบอกว่าผู้หญิงเนี่ยรับผิดชอบได้ดีกว่าผู้ชายเลยเลยให้ผู้หญิงมาอยู่จุดนี้มากกว่าค่ะ
อ๋อครับผมผู้หญิงก็เลยเข้ามามีบทบาทในการดูแลสุขภาพของชุมชนมากกว่าผู้ชายใช่ไหมฮะ
อ่า ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วผู้ชายเองเขาเขาไปทำอะไรครับในส่วนของชุมชน
ผู้ชายผู้ชายส่วนมากก็เมื่อเมื่อเกิดโรคระบาดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะต้องใช้ผู้ชายในการพ่นยาอะไรอย่างนี้ แล้วก็ถ้าเมื่อผู้หญิงเป็นอสมเราเราเราทำตรงนี้ไม่ได้ก็มีสามีของผู้เป็นอสมนี่แหละค่ะเข้ามาช่วยตรงนั้น
อืม ครับ อ๋อครับแล้วแล้วความได้เปรียบของความเป็นผู้หญิงกับการเป็นอสมเนี่ย
ค่ะ
มีความได้เปรียบยังไงครับในการทำหน้าที่
ความได้เปรียบเหรอความได้เปรียบก็คือผู้ชาย ผู้ชายกับผู้หญิงใช่ไหมคะ
ครับ
ผู้ชายกับผู้หญิงว่าผู้ผู้ชายเนี่ย เป็นยังไงต่อ
คือในการทำพื้นในการทำอ่าลงไปชุมชนลงไปเยี่ยมบ้านดูแลสุขภาพการให้คำแนะนำพวกเนี้ยฮะ
อ๋ออ๋อถ้าลง
ผู้หญิงมีความได้เปรียบผู้ชายยังไงครับในการทำงาน
อ๋อผู้หญิงจะเข้าถึงถึงตัวบุคคลที่ที่เขามีปัญหาในชุมชนมากกว่าผู้ชายรายละเอียดคือผู้หญิงส่วนมากจะคุยกันแล้วก็คุยกันได้นานๆแต่ถ้ามีผู้ชายเข้ามาแทรกหน่อยก็เกิดเกิดการการการวงแตกใช่ไหมผู้หญิงเลยเลยนั่งปรึกษากันได้เป็นเป็นเป็นครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเนี้ยแต่แต่
อ๋อ
ส่วนมากจะเจาะลึกได้กว่าผู้ชายเรื่องส่วนตัวอะไรอย่างนี้ก็
ครับ
สมมุติว่าคนเป็นโรคเอดส์ใช่ไหมคะคนเป็นโรคเอดส์อย่างเนี้ยบางทีกับผู้ชายอสมผู้ชายก็ไม่กล้าพูดหรอกแต่ถ้ากับอสมผู้หญิงเราก็
ครับ อืม
ไต่ถามไปเรื่อยๆแล้วก็ได้ช่วยจุดตรงนั้นได้นะคะ
อ๋อ สามารถเข้าถึง
เข้าถึงค่ะ
ได้มากกว่าใช่ไหมครับ
ง่ายกว่าค่ะ
ครับ แล้วโดยส่วนตัวพี่เมตตาเข้ามาเป็นอสมตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไงครับ
ตั้งแต่ปีพศสองห้าสี่สามค่ะ
ครับ ถือเป็นรุ่นที่เท่าไหร่ของชุมชนครับ
รุ่นที่สองค่ะ
อ๋อ ครับ
ตอนตอนรุ่นแรกก็เป็นพ่อแม่
ครับผม อ๋อ แล้ว แล้วเข้ามาได้ยังไงครับพี่
อ๋อค่ะมาก็ตอนนั้นก็ดูดูแม่แม่แกเป็นอยู่นะเป็นอสมแล้วก็พี่ตอนนั้นแม่ก็ป่วยเป็น เป็นโรคเบาหวานความดันเบาหวานอ่ะนะแล้วก็แม่ก็เลยช่วยช่วยเหลืออ่าส่วนส่วนชุมชนตรงนี้ใช่ไหมพี่ก็เห็นเล็งเห็นแม่ก็เออเห็นแม่ทำ แบบอย่างที่ดีกับช่วยเหลือชุมชนอย่างนี้ก็อยากทำแบบแม่ดูบ้างและตอนแม่เข้าโรงพยาบาลน่ะสิทธิของอสมที่ได้รับมันก็ดีเพราะว่าตอนแม่เป็นโรคไตด้วยนะค่าใช้จ่ายทางโรงพยาบาลประมาณ
อืม
สองแสนกว่าบาทแต่อสมเขาเขาช่วยเหลือด้านนี้ก็เลยเลยเสียค่าธรรมเนียมไปหนึ่งร้อยแปดสิบบาทไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในวงเงินสองแสนบาท
อื
เลยเลยก็อยากอยากเข้ามาอยู่ตรงนี้แล้วก็อยากดูแลแทนพ่อกับแม่ตรงนั้นด้วยเพราะว่าพ่อกับแม่เขาทำงานอยู่ในชุมชนอยู่ตั้งแต่สมัยพ่อแม่เนาะ
ม ครับ ครับ
เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าอสมหญิงแห่งรพสตบ้านเขาหัวช้างนั้น มีที่มาและความเข้มแข็งอย่างไร แต่ประเด็นนั้นยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ ซึ่งจะมีอะไรบ้างนั้นติดตามชมได้ในตอนหน้าครับ